ผู้ใดรู้เหรียญอันใดก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องคอมเมนต์มาหาป้าเดือนรู้เหรียญอันใดก็คอมเมนต์มาป้าเดือนกำลังให้กำลังเอาเหรียญมาเทให้พี่น้องเราเบิ่งให้พี่น้องเราเบิ่งเหรียญประเทศอิหยังก็เขียนคอมเมนต์มาหาป้าเดือนเด้อพี่น้องเหรียญคอมเมนต์คอมเมนต์มาบอกอันนี้อันเหรียญประเทศอันเยอรมันเนาะคันผู้ใดรู้ก็เขียนมาบอกป้าเดือนเด้อพี่น้องให้อ่านอ่านภาษาอังกฤษแล้วก็เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกนำแหน่เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกนำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเอาเหรียญมาให้พี่น้องเราเบิ่งผู้ใดรู้ก็เขียนใต้คลิปมาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเอาเหรียญต่างชาติมาให้พี่น้องเราเบิ่งเหรียญต่างชาติเหรียญประเทศนอกพี่น้องเหรียญประเทศนอกผู้ใดรู้ก็เขียนคอมเมนต์มาอ่านภาษาอังกฤษออกก็เขียนคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเอ้ยภาษาอังกฤษออกก็เขียนคอมเมนต์มาบอกป้าเดือนแหน่หนึ่งเก้าหกสามหนึ่งเก้าหกสาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องขอบคุณหลายๆอ้าวมาแล้วเหรออ๋อเสือน้อยมาแล้วมาแล้วเสือน้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้วเสือน้อยมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะได้ปิดประตูแล้วจ้าอืมเสือน้อยอืมอืมอืมเสือน้อยเข้ามาแล้วพี่น้องไปนอนลูกไปนอนเร็วไปนอนนอนนะนอนนอนเออนอนเบิ่งพี่น้องพ่อบอกให้นอนก็นอนมึงมันนอนเอเลียดเลยพ่อบอกให้นอนนอนเฉยเลยเบิ่งดูเสือน้อยบอกให้นอนนอนเฉยเลยพี่น้องเสือน้อยนอนโอ้นเพิ่นนอนพี่น้องเพิ่นนอนบอกให้นอนนอนเลยนอนนะลูกนะนอนให้สบายนะนอนนะเดี๋ยวสิได้ปิดประตูแล้วเสือน้อยเข้ามาแล้วเสือน้อยเข้ามาแล้วสิได้ปิดประตูแล้วปิดประตูเสือน้อยเข้ามาแล้วสิได้ปิดประตูเบิ่งเพิ่นนอนบอกให้นอนนอนลงเลยพี่น้องนอนลงอย่างสำบายเลยเสือน้อยออกไปล่าหนูเพิ่นหัวตามาหลับเลยลูกหลับเลยหลับเลยนะเออพุ่นหลับตาแล้วหลับตามึงมึงแล้วพี่น้องเสือน้อยหลับตาหลับตาแล้ว